อาจารย์ดนตรีระทึกใจมาก
เอาประกาศให้คอยประกาศดีๆเด้อสมกับนางเอกข่อยงามสูงเย่าอลาด
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป หมอลำขวัญใจแฟนๆร่วมกับน้ำปลาแดกเข้มที่สุดในโลก กล้วยจับเหล็ก
มันเล็กบางใด
มันแข็ง เสนอนางเอกสาวผู้นำทีมงาน นางเอกสาวเสียงทะเลนเบนซ์ ชลดาได้นะโอกาสนี้
มาแดนเซอร์พร้อมไปแดนเซอร์มา เนี่ย
สวัสดีค่ะ หมอลำขวัญใจเป็นแฟนแนะนำโตค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ มาพร้อมกับแดนเซอร์200 ชีวิตนะคะ ได้ยินเสียงดังเติมเติมเอวกะคืออยากบรรเลงอาการเป็นจังยากเลงเสียงเอวเพลง แล้ว เรา
งามบ่หางเคียงข่อยงามบ่
บ่เข้าใจคือกันจักว่าเอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำสินจังย้อนควายตามแต่ปีก่อนมาเอวลันปัดลันลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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 เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อย่าสิไป หาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจากทุเราเพื่อมันสาว เดาตามเสียง เพลง
สุดยอดบ่แดนเซอร์ข่อยสุดยอดบ่
โอ้โห อายุไหนจ้า
ขอเสียงน้องนางแดนเซอร์ด้วยแล้ว เสียงหน่อยอยู่
เอาดาวอีดาดาว
เป็นไดเป็นได ส่งเสียงดังๆแดนเซอร์
ได้ยินเสียงดังเติมเติมเอวก็คืออยากบรรเลงอาการเป็นจังยากเองเส้นเอวเก่ง แล้ว เรา บ่เข้าใจคือกันจักว่าเอวคอยเป็นหยังหรือว่าเป็นน้ำสุมจังย้อนควายตามแต่ปีก่อนมาเอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน
เอาละเด้า
เสียงดัง ดังปัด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 เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเจ้า ตัวอาการจากคุณเอาเพื่อมันเศร้า เสียง เพลงได้ยินเสียงเพลงสั่งว่าโดนใจ ต้องเดาใส่ เสียงเอวลันปัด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 
เบรกก่อน
ขอบคุณค่ะ
สวดๆให้หมอลำขวัญใจเป็นแฟนในพี่น้อง
เดี๋ยว นางเอกกับพ่อเบิ้งอยู่ดอก
เป็นหยัง
หางเคียงไม่หางมาจะใส่มันคือกันแห้งแถ่ เดี๋ยวเบิ้งความลูกปลาดุก
โอ้ยงามที่สุดในเด็กของขวัญใจแฟนๆนี่
หัวหน้าคะ
โอ้ตา
เฮ้อ
ไม่ใช่เหรียญผู้ใดนี่ใส่สุดเขียว
ตัวปากเขานี่
อุ้ยโอ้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 อีหลาอีหลา
คุยสีปากกันไม่ใช่มาใส่
เจซีเจซี
เจซี่
แล้วเราสิมาจ้างหมอลำสิไดบูเรามาเพราะท่านได้ถามกันอยู่
โอ้คุณแม่ก็สวยนะคะอุ้ย
ตายอยู่ดอก
เห็นบ่นางเอกข่อยงามบ่
งามอยู่แต่ว่าหางเคียงเหมือนแหละ โอ้ยอีหนึ่งแหม
หางเคียงเต้นถือกป่ะแม่
ถือก
ถือกหยังแม่
ลงทุนซ้ำไหนหางเคียงข่อยขนาดเกือบขาดยังเต้นต่ออีก
จะว่าถือกว่าถือกเกี่ยมันเกือบฟาดปากกู
อีหลาซื้อหยังก็มาพี่มาพี่มาพี่ อีหลาขวัญใจแฟนซื้อหยังซื้อหยัง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยมึงเอาไม่ขาดทั้งในนี่
อีโม่มึงอย่าตลกนะโม่กูสิตกงานโม่
สวัสดีโอ้ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไลฟ์สดท่าบาทกันแล้วกันนะคะ
กูจะว่าข้าต่อมึงบีแข่งนะอีหามึง
แม่ลูกได้นี่
เดี๋ยวมึงความบีแข่งก่อนไปไหน
หันหลังเนี่ยหันหลังเนี่ย
นางเอกสาวผู้เป็นตาซี่น้องโมชิคารุค่ะ
ปืด
ซื้อภาษาซื้ออย่างก่อน
บักนาโม
โอ้ย
โอ้ยน้องปริตวนชุดเถอะเนาะผู้นี้เด้ผู้นี้ซื้อเอาแนะนำตัวให้เจซีเนี่ย
เว้า
สวัสดีค่ะ
ใส่ปากไหมนั่น
สวัสดีค่ะ
โอ้ซื้อมวนเถอะละ
นั่นเนี่ยบ่
สวัสดีค่ะที่ฉันอังกอร์ค่ะสวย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 ค่ะ
เอาเดี๋ยว มู่ไปใส่ อีโจไปใส่
โอ้ยว่าหัดอีห้าหนาฮักดันพะทูน ตัวห้าวาสิมามือนี่มือนั่นอีห้าหนางำ
จะเฝ้าผิดกันแต่ก็จะภาพเห็น
นี่ตีนางเอก
โอ้นี่นางเอกนี่แดนเซอร์ยังมีอีกทางในอยู่เลย
โอ้
เบิ้งซ้ำนี่รถเบิ้งเผาผมเนี่ยเปะบอเปะบอไอแดนเซอร์คนใจแฟนๆเปะบอ
เดี๋ยวเบิ้งว่าไม่ใช่กอกหลอกน้องไม่มึงจุ๊บแพ้
ยังมีอีกได้พระเอก
ยุใส่พระเอก
แต่ว่าเจ้าสัญญากับข่อยได้บอ
วางไหน
อย่าเฝ้ามาเขาเร็วไหลคันพระเอกข่อยออกมาโอ้ยน้ำลายเจ้าย่อยสุด
เอ้ากูเป็นว่าตี
ๆเจ้าสิมักเขาได้แล้ว
เจ้นี่เป็นคนถือศีลกินในถ้ำไม่เคยมากูได้ง่ายดอก
ตี
ท่าน เอา
ซอยเนี่ยตี
ว้าวว้าวว้าว
ตามแล้วว่านั่นล่ะ
อย่านะ
ออกมานี่เจ้าสิสอนเขา สูงเง่าอาดลาดนักร้องข่อยพระเอกข่อย
ออกมาเลยออกมาเลย
ออกมาเลยเอาหลบออกจากนี่ออกจากป้องกลางเอาให้ข่อยประกาศเป็นบอลรอบนี้เอาท่านจะได้พบกับพระเอกหนุ่มขวัญใจแฟนๆของทีมงานขวัญใจแฟนๆน้องตุ๊บตับ กับน้องตับตุ๊บ กับผลงานเพลงแพ้รักสนามรบครับเชิญครับ ซื้อเขาย่ายเสียหนา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องหลงไฟใส่รองเท้ากูบ่มี
ครับจากแนวรบมาพบบ้านเชิญน้องนางจะเดินเข้าประตูวิวาหัวใจทหารใช้แดนดินชาเหมือนโดนฟ้าผ่าลงมากลางใจไม่เคยนึกฝันว่าวันที่กับน้องจะเตรียมต้อนรับด้วยความโหดร้ายจัดงานกินดองเตรียมฉลองชัยแล้วเชิญพี่ไปเป็นเกียรติในงานสุดนางวางปืนสะอื้นในอก เออ เออฮะเออฮะเออ เออเออฮะเออฮะเออเออ สุดนางวางปืนสะอื้นในอกน้ำตาไหลตกท่วมอกทหารสู้ศึกชายแดนหลายปีเนิ่นนานรบมาแลกลานไม่เคยแพ้ใครสนามรบชายแดนปืนดงควันปืนพี่ยังหยัดยืนไม่เก่งหน้าไหนปราบมาทั่วที่พ้องสิทธิ์พ้องไทยไม่เคยพ่ายใครในแดนสงครามแต่แล้วทำไมตรามใจรักพี่
เออ เออ เออเออเออ เออเออ เออเออ
อย่าไฟกีฬามาโดนนี้แต่
แต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่รักมากี่ปีต้องมีขวากน้ำข้าศึกหัวใจแสกแสมคุกครามพอมือตีสามแย่งชิงรักไปเดี๋ยวมองสองมือให้ป้องกันชาแต่ไม่บังอาจป้องกันหัวใจกลางสงครามจริงพี่เคยมีชัยแต่สนามใจพี่ชายยับเยินกระสุนปืนกลพี่ทนสู้ได้หมดทางแก้ไขคือกระสุนเงินต้องหลั่งน้ำตาชุดขาบานเชิญคงไม่กล้าเดินมาช่วยงานยินดอง
เดาแล้ว
สุขเถิดน้องเถิดน้องวันกินดองยิ่งใหญ่ทหารไทยผู้นี้มิได้แค่หวังสนามรักนั้นไอ้ยอมยกธงขาวสมคำใจของเงา แค่นอเขา บ่มีฟืน
สวดๆให้ขวัญใจแฟนในพี่น้อง พระเอกตุ๊บตับ
และ
บ่แม่นตุ๊บตาบ
เพลงยัง
ลูกแพร่ลูกแพร่ หวัดดีเอื้อยหวัดดี
เอ้ยพ้องบ่
เฮ้ยเบาดีๆเบาดีๆฮะเราเป็นเจ้าภาพมาจ้างขวัญใจแฟน
แม่เจ้าภาพแม่เจ้าภาพ
หวัดดีครับน้องสาวหวัดดีครับ
โอ้ย
อัน พระเอกแหมไม่ได้เมายาบ้าดอก
เดี๋ยว กูถามมึงเนี่ย ตอนมึงส่งรูปมาสมัครมึงคือรอแท้
มันเป็นแอปเหมยตู้ เขาแต่งรูปยังคักๆพนักศิลป์เฮา
โอ้ยบัดใดแท้เขาต้องเบิ้งตัวจริงก่อนได้เนาะจังหลับ
เต็มที่ขนาดไม่เคยแต่งตัวสิอย่างเทีย
แต่ว่าเสียงได้อยู่
ลุกขึ้นลายยะนาง
ลูกแล้ว
ลุกแล้วตี
มันได้ซ้ำนี้
แล้วได้ซ้ำนี่แม่
ตาย
ยังมีอีก
ไม่เห็นตุกปุกว่าไม่เห็นตะพ่อแต่บัดนี้
เอาจังสี่เอาจังสี่
เอาไหน
อันนี้บ่ท่านได้แต่งปานไหนได้นี่
ที่
กระดุมกับบ่ท่านได้ติดมึงเห็ดอย่างอยู่คือบ่ติดกระดุม
ฟ้าวออกมาอะไรประกาศไว้หลาย
บ่ได้เมายาบ้าได้อคือว่านี่
ไปยัง
เมากาว อันนี้ซักคักปาน
เมื่อ นี่แพ้บ่ได้มาผู้เดียว
บ่ได้มาผู้เดียว
ไอ้ไหมมาพร้อม
เอามีไอ้ไหมอีกที
ไอ้ไหมมานำมือนี่
<laughs> สุกบนัดกูเด้มีมาเซอร์ไพรส์อีกที
แมนแมน
เอามาแตะใส่อีกบัดนี้เอาเปิด
ครบรถมือนี่ เอาประกาศดูประกาศยิ่งไงหัวหน้า
โอ้ยบ่มีบ่มีพะนะ
บ่มีติ
บ่มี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 
เอา
บ่ซ้อมกันตี
บัตรซิมข่อยคือว่า ให้กูเป็นบักใหม่เด้อพะนะ
เสียงซ้ำนี่ก็เลยเป็นพระเอกนางเอก
มีอีกมีอีกยังมีอีก้
โอ ย
บ่ได้มีซ้ำนี่ยังมีอีกหางเคียงบ่ได้มีซ้ำนี่สิปล่อยออกมาไล่ไล่ให้เบิ่ง
เห็ดวงมันไม่ได้เห็ดไงซ้ำนี่ได้เห็ดว่าเห็ดมากไงปานนี้พระสิมาจ้างจังซี่
เจ้าถาเบิ่งถาเบิ่งบ่
เอากูเห็นแล้วกูจังต้องถาม
เอาไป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 มานั่งถ่ายอยู่หน้าหัน
อย่ามาจูงกูไม่ได้ตาบอด
ไปเฮาทีมงานเฮา
ตาดำๆว่ามันตาบอดซะดอก
มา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 
ไปเบื้องไอ้ไหมตี
เออไปเบิ่งเอ็ม
ตายอยู่ดอกจังสี่ก็สิพี่น้องซื้อบัตรแล้วเบิ่งตีจังสี่ มึงหางเคียงได้เปียง โว้ย แต่หมูข้อหลานเปียงเรียกพ่อเฒ่าปานี่
โชว์พิเศษ
อีหยัง
ขอไปถามแล้วเรียบร้อย
พิเศษอีหยังใส่ลูกชิ้นสามหน่วยตี
หลายก็สามหน่วยใช้สีผุน
ตี
แมน
เว้ยแม่จักหน่วยพ่ออมน้ำทางในเปียง
ขวัญใจแฟนบ่ได้มีซ้ำนี่ดิ พิเศษไปอีก
มาคุยไปเบิ้ง
มาบอลลำซิ่งบอลลำซิ่ง